ของเรารักษาของรางวัลไว้ได้สี่แผ่นป้ายนะครับรวมจำนวนเงินแล้วเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท เย้
เพราะฉะนั้นนะครับทางกองกำกับการสุนัขตำรวจนะครับก็จะได้เงินไปเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพื่อนำไปทำอะไรก็ได้แต่ให้กับสุนัข
อืม นี
เยี่ยม่มาก
ฟรีโมอิ่มเลยวันนี้เนอะ
อ่า
ซีโมบอกขอบคุณพี่ต้อมครับ
อื
เออซีโม่บอกว่าซีโม่จะเอาเงินหมื่นสองไปทำฟันที่ขย้ำ
ม
แม้แต่เสียดายจริงๆเลยนะครับว่าไม่แตกน่าจะแตกรถนี่ใกล้แล้วจ่วนจะแตกเต็มทีจวนละ
ใช อีกนิดนึงเอาเอาใหม่อีกทีได้ไหมคะ ไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้วได้แค่นี้เองครับสุดท้ายแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับท้ายสุดเลยก็เหมือนเดิมคือเราอยากจะเตือนเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะเรื่องของยาบ้านะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับ
คนกินคนเสพเนี่ยตายนะครับคนขายติดคุกหัวโตไม่ได้ออกแน่นอน
จะตาย
อือ
ใช
เลยทีเดียว
หือ่
นะครับหลีกลี่หนีให้ไกลทีเดียววันนี้นะครับเราสี่คนของลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าครับกับ
ค่ะเสาร์หน้า
สวัสดีครับ
ช็อค GAME สวัสดีครับ